สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ ดอกน้ำเต้าแย้มบานอยู่บนหลังคาหญ้า ผีเสื้อสีขาวพากันมาบินดอมดม เวลาผ่านไปไม่นาน ดอกน้ำเต้าก็กลายเป็นผลน้ำเต้า ค่อยๆโตขึ้น โตขึ้นและโตขึ้น จนมีขนาดใหญ่สมใจ แรกเกิดนะคะ ผลน้ำเต้าเนี่ยมีขนาดเล็กๆ เท่ากับเมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นเอง ตัวผลน้ำเต้ามันเองเนี่ยมันไม่มีความพอใจในขนาดของตัวเองนัก เวลาผ่านไปผลน้ำเต้าก็ค่อยโตขึ้น ขนาดก็ขยับขึ้นมาเป็นลูกปิงปอง และโตมาเรื่อยๆจนขนาดเท่ากับลูกฟุตบอล ผลน้ำเต้าฝันเอาว่าอยากทอแสงเย็นตาเหมือนพระจันทร์เต็มดวงที่ลอยอยู่บนฟากฟ้า เวลาผ่านไปอีกไม่กี่วัน ผลน้ำเต้าก็มีขนาดโตขึ้นเท่ากับพระจันทร์เต็มดวง แต่ทำไมนะยังไม่มีแสงส่องสว่าง ผลน้ำเต้ารู้สึกผิดหวังยิ่งนัก เอ่ยถามพระจันทร์เต็มดวงว่า พระจันทร์เจ้าขา ตอนเนี้ยข้าก็โตเท่าท่านแล้ว แต่ทำไมไม่มีแสงออกมาจากตัวเหมือนท่านเล่า พระจันทร์ยิ้มละไมเหมือนรู้ใจผลน้ำเต้า แล้วพูดว่า งั้นข้าจะเล่าเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ข้ารู้จักให้เจ้าฟัง เด็กผู้หญิงคนนี้นะ ชอบอ่านหนังสือเรื่องบุคคลสำคัญมาก เธอบอกว่าเธอจะเป็นประธานาธิบดี แต่พอเวลาผ่านไปได้ไม่นาน เธอกลับเข้ามาหาข้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกว่า เธอดูโทรทัศน์ที่บ้าน เลยเปลี่ยนใจ ไม่เป็นและประธานาธิบดี อยากเป็นนักร้อง ผลน้ำเต้าจึงถามพระจันทร์เจ้าขาว่า แล้วเธอได้เป็นประธานาธิบดีหรือเป็นนักร้องล่ะ เปล่าเลย ไม่นานมานี้ เธอร้องเรียกข้าอีกครั้ง แล้วบอกว่าพระจันทร์เจ้าขา หนูอยากเป็นนักเขียน ผลน้ำเต้าจึงสงสัย ถามต่อไปว่า ทำไมถึงอยากเป็นนักเขียนขึ้นมาล่ะ ไม่อยากเป็นประธานาธิบดีหรือนักร้องแล้วหรือ พระจันทร์ตอบด้วยเสียงอันนุ่มนวลว่า คนเราแต่ละคนมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันไป ผลน้ำเต้าได้ฟังคำตอบของพระจันทร์แล้ว ก็เก็บเอามาใคร่ครวญอยู่ในใจ คืนถัดมา ผลน้ำเต้าได้บอกกับพระจันทร์ว่า พระจันทร์เจ้าขา ข้าคิดทบทวนดีๆแล้ว ข้าจะเป็นภาชนะที่แข็งแกร่ง ให้คนเอาไปใช้ประโยชน์ดีกว่า พระจันทร์ยิ้มกว้างแล้วตอบว่า ถูกต้องแล้วล่ะ ถ้าไม่ใช่เจ้าแล้ว ก็คงจะไม่มีใครทำได้อีก งานบางอย่างมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ ในสองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบได้บอกกับเราไว้ว่าในบ้านใหญ่หลังหนึ่งหนึ่งมิได้มีแต่ภาชนะทองและเงินเท่านั้นแต่มีภาชนะไม้และภาชนะดินด้วยบ้างก็เพื่อศิลปะและบ้างก็เพื่อสามัญ เราแต่ละคนนะคะมีของประทานที่พระเจ้าให้แตกต่างกันพระเจ้าทรงเลือกเราใช้สอยตามน้ำพระทัยของพระองค์จงยอมให้พระเจ้าใช้เราเป็นเครื่องมือตามพระประสงค์ของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรค่ะพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ cereal ใส่ไข่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ